No, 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 no. Why you do me that? You realize from the past. Why you do me that? No, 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 no. Oh, I, never think, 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 that I would have really, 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 realize.
นะครับเขี่ยเริ่มเล่นแล้วครับน้องไก่ครับ อุ้ม โอ้โห แม่ลองตัดลูกสีครับ ติดเซฟครับ แล้วตักมา แม่ตู้ครับ เฮ้ยโอ้โห มือยังไวครับคือเอาไปเหมือนกันครับไกลครับ แม่ทักกันทักทายนะฮะ อีกสั้นมาครับ โอ้ อ้าวม้วนมาสวยเลย โอ้โหลูกนี้จึงยิงจึงผ่านเข้ามาครับ แต่นี่คิวครับไม่ถึงครับ ผู้ตัดสินด้วยว่าอะไรเล่นต่อนะฟังสัญญาณนกหวีดนะครับโอ้แล้วยิงเลย แม่ไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวดูโจ๊กอุ้มหน่อยฮะ นี่ครับ คิว มองแล้วเปลี่ยนมาทางซ้ายครับ อุ้ม ยังให้ใครไม่ได้ครับเซตกันใหม่ครับ เอาแล้วครับทางซ้ายครับ
จี จี
จี
เบอร์3ไม่จีเบอร์4ปรัชญา
นี่ครับ ตัดครับ อาวิจีครับ มองแล้วให้โอลูกนี้สั้นไปหน่อยครับ กบ ฝั่งขวามาแล้วครับ อยู่หลังมาเลยครับบอลอยู่ที่กบครับ เก่งครับ เป็นสั้นๆครับ อ๋อบีบมาตรงกลางแม่แล้วจริงลูกนี้เบาเกินไปครับ นี่ครับแม่หลบสวยครับ ตัดมองแล้วให้ทางซ้ายคิว ระวังกันด้วยนะครับ คิวอีกที โอ้โหยังติดเซฟครับ ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วยนะครับ ยังแล้วครับแม่จังหวะนี้ช้ากว่าหนึ่งจังหวะครับ เป็นฟรีคิกของผึ้งทะเลครับ ไม่ดีครับเอาละคิว คุณรอจังหวะก่อนแล้วเปลี่ยนมาทางขวาครับ ยังได้อยู่ครับโอ้ เอาแล้วโดนบีบแล้วครับ ยังไม่ออกนะฮะเล่นต่อไปครับ ได้ฟาวล์แล้วจังหวะนี้ครับ
แถม น้ำ น้องไก่ เนี่ยแถมที่รู้อยู่นี่นะบอก
ต่อยัง ระวังกันด้วยนะครับ ตัดครับ แก้มาได้ครับ คิว ทะลุไหมไม่ทะลุครับกบอ้าวเหยียบบอลเองครับ เก่ง ตีมาตูโต้ครับ โอ้ครับอ้าวไปโอ้โหลูกนี้ยังไม่พร้อมครับ แต่ดีแล้วครับ13 นาทีครับ เกมในครึ่งเวลาแรกครับ เหลือ13 นาทีครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับ เราไปใช้งานง่ายๆเลยครับทางด้าน น้องไกด์ครับ
เดินเดิน โอ้เอา
เน็ตมันครึ่งชั่วโมงพี่
ลองดูมันลูปได้ป่ะ
มันมีเน็ตป่ะพี่เนี่ย
ไม่มีออฟไลน์
พี่มา ขอ10 บาททอนให้กล้วยแข็งหน่อย10 บาททอนให้เขาหน่อย เขาจ่ายมาแล้ว1,200พี่เองก็ เขาเดินลงไปแล้ว มาครับ เป็นฟรีคิกครับของทางด้านน้องไก่ครับ โอครับ อ้าวอุ้มไปยิงลูกนี้โอ้โหตกบล็อกครับ อ้าวหลุดแล้วครับไปหรือเปล่า ได้ไหมอ้าวเราเข้าโกลตัวเองไปเลยครับดีครับ แม่จังหวะนี้ครับ
ใครทำประตูนะ
ต้นนี้ไงอ่ะ
โอนโก
แมน
แมนเหรอ ไม่ได้เข้าโกลตัวเองเหรอ
ไม่หลากหลาย ก็หลอกเราดีแล้วอ่ะกลาง วันบิน
เอาละครับเดือดร้อนแล้วครับน้องไก่ครับตอนนี้ตามหลังอยู่เม็ดนึงและโดนสวนตูตู้ครับ ตูตู้ครับปาดโอ้โห แรงหมดครับแม่ เดี๋ยวดูหน่อยครับเพื่อนเจ็บครับ
เปลี่ยนคนนึงเปลี่ยนคนนึง
ต้องเปลี่ยนครับตูตู้ครับ ไม่ไหวครับ เปลี่ยนลงได้เลยครับเชิญนะ อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งฮะ เอาแล้วครับสนุกแน่ครับติ๊ก แม่ทีมพี่บอลครับออกบอลเร็วมาเลยครับ หาที่ว่างก่อนครับแล้วตั้งกันใหม่ครับ ระวังกันด้วยนะฮะเก่ง ผม ตรงกลางมาว่างๆระวัง เดี๋ยวครับใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เอาครับไม่เอาครับ จังหวะวันท้ายอย่างนี้ไม่เอาครับ ถอยเลยนะครับ เชิญครับ เดี๋ยวผู้ตัดสินชี้แจงสักหน่อยครับสักครู่ครับ ไม่เอาครับ เอาครับฟรีคิกของทางด้านผึ้งทะเลครับ ลองยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับเพื่อผมครับ บอลอยู่ที่อุ้มครับ เอาลูกทุ่มมา แม่บีแต่แบบโอ้ย ดูเพื่อนหน่อยฮะ ศีรษะครับ
เวลาจังหวะมีเรื่องไม่ต้องซูมเข้าไปนะแทนแบบกว้างๆไว้ กว้างไว้ พี่มาตังค์ไปด้วย ที่นั่นน่ะ อันนั้นแหละ ที่น้องไกด์มันมีรองเท้ามีผ้าล็อกในบ้านที่ส่งมาแล้ว อ๋อโอเค แต่ไม่รู้ด้วย ได้
ยังไหวครับแม่กัปตันทีมครับ ต้องแกร่งอยู่แล้วครับ พูดกันเลยครับแม่ต่อเสียงตบมือด้วยครับ ต่อไปเดี๋ยวประตูหัวใหม่ครับ เวลาในสนามตอนนี้เหลือประมาณ5 นาทีเศษๆนะครับ ก็จังหวะ50-50ครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ อันตรายครับ ยกมา เช็คมาเฉยเลยหรือเปล่าโอ้โห แม่ ขุนเข่าและน้ำใจครับที่หายไม่เข้าครับ เกือบได้ครับ มาดีแล้ววันนี้ครับ นน ระวังกันด้วยนะครับ แม่จะแตะ หนีลูกนี้เหลี่ยมดีกว่าครับแล้วก็ ตั้งเตะจากประตูไว้ครับ อีกครับ อุ้มครับ หาพื้นที่ได้ดีครับ แม่แต่แน่นไปหมดเลยอ้าวอีกแล้วครับจังหวะสวนกลับทางขวา โอ้โหยังออกมาทันครับ เป็นลูกทุ่งของน้องไกด์ครับ ให้จังหวะสวนกลับวันนี้ของทางด้านผึ้งทะเลนะฮะ แม่ทำผลงานได้ดีเลยครับอันตรายครับ สุดคุมาเลยครับ อยู่ แต่วันนี้ทางด้าน น้องไกด์ครับเริ่มติไปไหนครับ ส่งน้องแมนลงมากลับมาอีกครั้งครับ พุ่งเข้ามาข้างในครับแมน ยิงลูกนี้โอ้โห บอลตกพื้นครับแม่จังหวะจบของผึ้งทะเลคนนี้น่ากลัวทีเดียวเลยนะครับ โอ้มันมากครับ เห็นไหมเตะมุมอยู่ด้วยครับกดดันอย่างต่อเนื่องครับ ยกมาไว้อ้าวยังมีครับ ปัด ตัด หลบมาสอง อยากได้ด้วยครับ โอ้โหเลยยิงเลยแม่ หมดเรียกเกินไปอะ เกมเปิดอีกแล้วครับ เด็ก ยกข้ามมาเลยครับระวังกันด้วยนะครับคิว ถูกหมายโอครับ ระวังกันด้วยนะด้านหลังครับระวังครับ ดู มาตรงกลางว่างๆหลบ ติ๊กอีกทีขวา โอ้ยแม่โอ้โห ลูกเสาแล้วบางๆครับ เกือบได้ครับ2 นาทีสุดท้ายครับ อ้าวแล้วได้ด้วยครับ โอ้ให้มาปัด ปาดมาโอ้โห ยังเกี่ยวไว้ทันครับ เกือบไปครับ หมดครับ เอายาวไปแล้วเตะไปไหนครับ เปลี่ยนตัวครับอาจารย์ ตู้ครับ แมนอ้าวจิ้มลูก ได้ฟาวครับจังหวะแรกครับ โดนเป่าแล้วครับแล้วก็ใบเหลืองเลยครับแมนหรือเปล่าครับ จังหวะที่ข้างด้านหลังครับ ทีคิกดี ไม่เล่นแล้วครับโอ้แล้วมุมแคบไปแล้วครับแต่ได้ยิงครับ กดดันต่อเนื่องเลยครับน้องไกลครับ อ้าวว้าวครับ จะได้อยู่แล้วตีคืนหลังมาโอ สวนสีมาโอ้โหโต้ที่บอลเลยครับ โต้วิ่งครับเมียบอก โอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บครับ2 นาที เมียบอกเสียของนะ <laughs> ขวาอุ้ม หักเข้ามาโอ้โห โอ้ครับ เอาไปไม่ยิงหลบเข้าในซ้าย ยังไง โอ้อุ้มอีกทีอุ้ม ยาวไปแล้วครับไปทิ้งไปก่อนครับ อ้าวเฉยเลยครับเร็วกว่าครับ ยังไงครับ ใจเย็นๆครับ คุณเข้ามาใหม่ครับ เย็นครับมาเพื่อสี่ช่วยครับ เอาละครับออกบอลมาใหม่ครับน้องไก่ครับ โอ้ครับ แม่โต้ขยันขยันนะวันนี้ฮะ โอ้โหแล้วผิวไหวมากครับ โอ้ยระวังด้วยครับเจ้าโอ ครับ มาแล้วฮะ ไว้เหลืองครับดูเพื่อนหน่อยฮะ มีสามีโดนเตะแล้วครับ ยังไม่ขำสามีอีกฮะ จังหวะเกมมันค่อนข้างหนักนะครับต้องระวังกันด้วยนะครับ อันตรายครับ เดี๋ยวเจ็บหนักไปจะทำงานกันไม่ได้นะครับ ก็คือสลบไปเลยครับ เดี๋ยวสินเป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับเดี๋ยวเข้ามาดูเพื่อนหน่อยครับ
ไม่ได้มองไม่เห็น